วันนี้เป็นวันเกิดน้องเอิร์ธ ได้นำขนมเค้กเอามาแจกนักเรียน แล้วก็คุณครูใช่ไหมคุณครูเป็นขนมเค้กเป็นของส่วนมากแล้ววันเกิดเขาทำขนมเค้กกัน ก็ขอให้น้องเอิร์ธมีความสุขสุขภาพแข็งแรง เรียนหนังสือเก่งๆ เดินทางไปไหนก็ปลอดภัย ทำอะไรก็โชคดีมีชัยสมหวังทุกประการ ขอให้เป็นคนรัก เป็นคนที่รักของพ่อแม่ของครูบาอาจารย์และเพื่อนฝูง ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้ที่เอาขนมเค้กมาให้ผอ.ขอให้มีความสุข ทุกวันเลย
วันนี้เป็นวันเกิดของน้องกีตาร์นะคะ คุณพ่อคุณแม่ของน้องกีตาร์ก็นำเค้กวันเกิดนะคะ มาเลี้ยงเพื่อนๆด้วยนะคะ ครูเรือนก็ขออนุโมทนาบุญนะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวน้องกีตาร์มีความสุขสมหวังทุกประการนะคะ ร่ำรวยมั่งมีเร็วๆนะคะ และพวกเราก็จะร้องเพลงขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่และเพลงอวยพรวันเกิดให้น้องกีตาร์ค่ะ
วันนี้วันเกิดเอพริลหลานผอ.ขอให้สุขภาพแข็งแรง มีความสุขเป็นเด็กดีของพ่อแม่ เรียนหนังสือเก่งๆนะนำความรู้ไปพัฒนาตัวเอง พัฒนาครอบครัว โตขึ้นมามีเงินเดือน มีรายได้จะได้เลี้ยงดูพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย Happy birthday to you.